สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขูดเลขเด็ด คลิปนี้ครับผมก็มีแนวทางหวยฮานอยครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาฝากคอหวยกัน แต่ก่อนที่ไปรับชมเลขเด็ดวันนี้ครับ ต้องขอบอกว่านี่เป็นเพียงการวิเคราะห์หรือเป็นการคาดการณ์ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ งั้นเราเริ่มกันที่ผลหวยฮานอยของเมื่อวานก่อนครับ ผลหวยฮานอยได้เกี่ยวครับเลขสี่ตัวจะมี ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า ครับตัดเหลือสามตัวครับ ห้า ศูนย์ เก้า สองตัวบนครับ ศูนย์ เก้า ส่วนสองตัวล่างออก สอง สาม ครับ นี่ก็คือผลหวยฮานอยของเมื่อวานนะครับ เมื่อวานผมก็ให้เข้าไปนะกับสองตัวล่างนะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลด้วย งั้นเดี๋ยวเรามาดูแนวทางของงวดนี้กันบ้างครับ แนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลขเด่นงวดนี้ครับผมเป็นเลขสี่ส่วนตัวรองเป็นเลขเก้า เลขสามตัวครับจะมี หนึ่ง สี่ เก้า สอง สี่ เก้า สี่ ห้า เจ็ด และ เจ็ด เก้า หก ครับ ส่วนสองตัวครับจะมี หนึ่ง สี่ สอง สี่ สี่ ห้า สี่ เจ็ด และ สี่ เก้า ครับ ตัวรองครับจะมี หนึ่ง เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า และ เก้า หก ครับ ชุดนี้ครับให้เน้นไปที่ สอง สี่ และ สี่ เก้า ไว้ครับ ส่วนตัวกันจะมี สอง แปด สาม หก และ ห้า เจ็ด ครับ ก็ถ้าใครตามผมเลขไหนนะครับ ก็อย่าลืมกลับหรือโต๊ดกันกันเอาไว้ด้วยนะครับ และนี่คือแนวทางหวยฮานอยของวันนี้ครับ และขอย้ำว่านี่เป็นเพียงการวิเคราะห์หรือเป็นการคาดการณ์ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้เพจขูดเลขเด็ด และคนที่ดูผ่านทาง YouTube ครับก็ฝากกด ซับสไครบ์ ให้ช่องขูดเลขเด็ดด้วยนะครับ สุดท้ายครับก็ขอฝากเว็บแทงลอตโต้ไว้ด้วยครับ เว็บหวยออนไลน์ที่ราคาดีที่สุดการันตีความมั่นคงพร้อมร่วมลุ้นเงินล้านกับทางเว็บ หากใครสนใจอยากเล่นกับเว็บแทงลอตโต้ก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอดแทงลอตโต้ขีด วี ไอ พี หรือคลิกลิงก์สมัครใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ทางขูดเลขเด็ดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ แทงลอตโต้เว็บหวยที่กำลังมาแรงในขณะนี้กับหวยรัฐบาล หวยธกส และหวยออมสิน แทงหนึ่งบาทจ่ายเก้าร้อยพร้อมปรับเรทราคาใหม่ไม่ว่าจะเป็นหวยลาว ฮานอย มาเร จับยี่กี่ และหวยหุ้นทุกตัว จากเดิม สาม ตัวบาทละ เจ็ดร้อยห้าสิบ เปลี่ยนเป็นบาทละ แปดร้อยห้าสิบ บาท และ สอง ตัวบาทละ เก้าสิบ เปลี่ยนเป็นบาทละ เก้าสิบสอง บาท ทั้งแถมโบนัสเล่นแจ็คพอต เพียงคุณมียอดเล่น ห้าสิบ บาทต่อหนึ่งโพย รับเลยแต้ม reward ลุ้นรับเงินล้านจากทางเว็บ นอกจากนี้ยังมีเกมเดิมพันจากอันดับรับรางวัลทุกวัน รวมมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น บาท เว็บมั่นคงปลอดภัย เซิร์ฟเวอร์อยู่ต่างประเทศ รักษาข้อมูลลูกค้าเป็นอย่างดี หายห่วงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่นี่ที่เดียว แอดมาเลยที่ แอดแทงลอตโต้ขีด วี ไอ พี มีให้โหลดแล้วทั้งในระบบ iOS และ Android